แล้วทำไงอะพี่ต้องไปหลบไหนเนี่ย
โอ๊ยนี่นี่จบนี่เร็ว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 
ที่รัก
เออ
ที่รักนอนอยู่เหรอ
เออ เปล่าค่ะ นอนพักนิดหน่อยอะค่ะ
อ๋อ ช่วงนี้เขาว่าที่รักดูเหนื่อยๆนะ ดูสิ รู้สึกน่องแข็งไปหมดเลยอะ เอ้า เดี๋ยวนะที่รัก ทำไม ที่รักไม่โกนขนหน้าแข้งอะ ดูสิ ยาวไปหมดแล้วเนี่ย เอ้าที่รัก ที่รักไม่เจ็บเลยเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บจ้ะเจ็บมากๆเลยอะโอ๊ย
ถ้างั้นเดี๋ยวเขานวดให้นะ
นี่ว่ามันกลับไปก่อนได้ไหมเนี่ยปวดไปหมดแล้วเนี่ย
ที่รักคะเออพอแล้วก็ได้ค่ะฉันหายปวดแล้วอะ
เอ้าเหรอ นี่ที่รัก เข้าไปทำงานมาทั้งวันคิดถึงมากๆเลยอะขอจุ๊บทีนึงนะ
เอย เออ อืมที่รักเหม็นมากเลยอะเขาว่าที่รักไปอาบน้ำก่อนดีกว่านะ
หรอ ถ้างั้นเขาขอไปอาบน้ำก่อนนะ แล้วเขาจะมาจุ๊บใหม่
ได้จ้ะ
เอ๊ะโอ๊ยขาที่รักหนักขึ้นนะเนี่ย
เกือบซวยแล้วไหมล่ะ น่ารำคาญจริงเลยมัวแต่จับจับบีบๆอยู่ได้อะ
พี่ปันฉันว่าพี่อะรีบกลับไปก่อนนะเดี๋ยวคนที่บ้านฉันรู้อะเดี๋ยวจะซวยเอาฉันรักพี่นะ
พี่ก็รักเราเหมือนกันจ้ะงั้นเดี๋ยวเจอนะโอเค
เกือบไปแล้ว เอ้ยเอ้ยพิมพ์ทำอะไรเนี่ยไม่ชอบอ่ะ
ทำไมอ่ะ เธอรังเกียจฉันเหรอ
ไม่ได้รังเกียจก็บอกแล้วไงไม่ชอบให้มาจับนู่นจับนี่เนี่ย
งั้นไม่จับแล้วก็ได้
หลับยัง
พี่ปันดึกขนาดนี้นี่มาบ้านจริงเหรอ
ทำไงได้ก็พี่คิดถึงแนทนี่นี่การได้เจอแนทเนี่ยแค่นี้พี่ก็มีความสุขแล้ว
เออ เจอแค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวถ้าเขารู้เนี่ยเดี๋ยวจะแยกกันหมด
เหรอ ได้ได้งั้นพี่รู้ละงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่เนาะ
เจอกันนะ เอ้า หายไปไหนแล้วเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
โอ๊ย ตกใจหมดเลย
เป็นอะไรของเธอเนี่ยทำตัวลับๆล่อๆ
ก็
ก็อะไรเธอไปไหนมาหรือว่าไปเจอใครมาหรือเปล่า
ก็แค่ลงไปดื่มน้ำอ่ะ
จริงเหรอ
จริงสิฉันจะโกหกเธอไปทำไมอ่ะ พิมเรื่องเมื่อกี้อ่ะฉันขอโทษนะ งั้นเราไปนอนกันดีกว่านะฉันเนี่ยมีเกมให้เธอเล่นด้วย เฮ้ย พี่ปันทำไมพี่ถึงต้องนัดฉันมาที่นี่ด้วยอ่ะ
แนทนี่พี่เข้าใจนะว่าเราแบบเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานอะ แต่ว่าพี่จริงจังกับเรามากเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วพี่อยากแต่งงานกับเราแต่งงานกับพี่นะ
เรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาดอ่ะ
เอ้าทำไมแนท
จริงๆแล้วพิมพ์เขาคือแฟนของฉันเองอ่ะ
นี่แนทกำลังจะบอกว่า พี่กำลังคบกับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนี่แนทแนทล้อพี่เล่นไหมเนี่ย
แต่ว่าคนที่ฉันรักจริงๆอ่ะก็คือพี่ปั่นนะ
แนททำแบบนั้นไม่ได้อะแนท
พี่ปั่นพี่ต้องเชื่อใจฉันนะฉันเนี่ยอยากจะหย่ากับแฟนฉันจะแย่อยู่แล้วอะแต่ว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นอะแฟนฉันนะเขาทั้งเอาเปรียบฉันแล้วก็ข่มขู่ฉันอะเขารู้ว่าถ้าเขาหย่ากับฉันอะเขาต้องแบ่งทรัพย์สินให้ฉันครึ่งนึงอะพี่ปั่นฉันฉันกลัวฉันกลัวมากจริงๆเลยนะ
อย่างนั้นเหรอแนท
พี่ปั่นงั้นฉันขอตัวก่อนนะไว้เราค่อยเจอกันใหม่นะพี่ ฉันไปก่อนนะ
แนทโดนทำร้ายเหรอวะ พี่มาละ
พี่ปั่น ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมจ๊ะคลิปจากกล้องวงจรปิดที่พี่มาหาฉันวันนั้นพี่ลบหมดแล้วใช่ไหม
ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วทีนี้แฟนของเธอไม่มีทางหาเจอแน่นอนอะ
พี่ลบแล้วจริงๆนะ
ใช่พี่ลบไอ้คลิปเรื่องวันนั้นที่เราไปอยู่ด้วยกันแล้วทีเนี้ยเราก็ได้มีความสัมพันธ์แบบเปิดเผยกันสักทีนะ
ไม่ค่ะ พี่มีประโยชน์กับฉันแค่เรื่องพวกนั้นแหละ ฉันเนี่ยเป็นคนคอยบงการชีวิตพี่ทุกอย่างพี่นี่ก็ใจดีเหมือนกันนะแต่ว่าใจดีแบบโง่ๆอ่ะพี่คิดว่าฉันจะทิ้งทุกอย่างแล้วไปหาพี่งั้นเหรอ
นั่นหมายความว่าไง นั่นโกหกพี่ให้พี่ลบคลิปความสัมพันธ์ของเราทั้งหมดเนี่ยนะ
ใช่ก็พี่มันโง่เองนี่
เป็นอย่างที่แฟนเธอพูดไม่มีผิดเลยอะ
พิมพ์ เธอมาที่นี่ได้ไงอะ
เรื่องนี้เนี่ยศาลน่าจะชอบนะคะคุณปั่น
แนทก็โดนทำร้ายเหรอวะ
เน่ ฉันรู้เรื่องระหว่างนายกับแนทหมดแล้วนะ นายคิดว่าแนทเขาเป็นคนรักของนายเหรอ
คุณหมายความว่าไงครับ
ฉันกับแนทอะเราเป็นแฟนกัน แล้วเราก็แต่งงานกันแล้วด้วย
คุณต้องโกหกคุณต้องล้อผมเล่นแน่เลยเนี่ย
ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย ฉันให้คุณดูทะเบียนสมรสก็ได้นะ นี่ ฉันไม่รู้ว่าแนทอะเขาพูดอะไรกับคุณ แต่ว่าฉันกับแนทเราแต่งงานกันมาแล้วสี่ห้าปี
ทำไมนั่นเขาไม่เคยบอกผมเลยเรื่องเนี้ย
ที่เขาไม่บอกเนี่ย เพราะว่าแนทเขาอะอยากได้เงินของฉัน แล้วก็จะใช้นายเป็นเครื่องกำจัดหลักฐาน มันก็แค่นั้นเอง เธอไม่ต้องดิ้นหรอกนะแนท ฉันส่งหลักฐานให้ทนายหมดละ เราจะได้จบเรื่องนี้กันสักที